อาภรณ์ Channel จะขอแนะนำมือใหม่ อยากปลูกต้นไม้มงคลนะคะ แนะนำให้ปลูกต้นเนี่ยค่ะอโกนิมาเนี่ยค่ะอโกนิมา อโกนิมาจะมีหลายสายพันธุ์ค่ะ อันนี้ก็คือรวยรายวันค่ะคุณผู้ชมรวยรายวันจะเป็นสีนี้ค่ะ แล้วก็อโกนิมาเขียวหมื่นปีค่ะ เขียวหมื่นปีเขาก็จะเขียวทั้งต้นแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ทรัพย์ประเสริฐค่ะทรัพย์ประเสริฐหรือว่าอีกชื่อหนึ่งเรียกกันว่า ทรัพย์มงคลค่ะทรัพย์มงคลค่ะ ที่บอกคุณผู้ชมว่า แนะนำให้ปลูกเพราะว่าดูแลง่ายเขาไม่ได้ต้องการน้ำมาก คือเว้นไป3วัน4วันให้น้ำครั้งหนึ่งก็ยังได้ค่ะ เพราะว่า ไม้มงคลชนิดนี้ไม่ต้องการน้ำเยอะ เพราะว่าจะทำให้เกิดเชื้อราแล้วก็เน่าได้ค่ะ แล้วก็นี่ อีกต้นหนึ่งค่ะคุณผู้ชมต้น กวักเงินกวักทองค่ะ กวักเงินกวักทองค่ะ นิยมปลูกไว้หน้าบ้าน ร้านค้า ร้านอาหารค่ะ ต้นนี้แหละค่ะ กวักเงินกวักทอง กวักโชคลาภค่ะ แล้วก็ ต้นกวักมรกตค่ะ ต้นกวักมรกตก็เป็นไม้มงคลที่ปลูกง่ายมาก กวักมรกตเรียกทรัพย์ค่ะ กวักมรกตเรียกทรัพย์ค่ะ ปลูกง่ายมาก ก็ไม่ได้ต้องการน้ำมากเช่นกันค่ะ เหมาะสำหรับมือใหม่ที่ชอบปลูกไม้มงคลค่ะ อาภรณ์ Channel ก็จะแนะนำนี่เลยค่ะ ต้นกวักมรกตแล้วก็ทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยค่ะ แล้วก็ต้นกวักมรกตแล้วใช่ไหมคะเขาก็ไม่ได้ต้องการน้ำมากค่ะ สามารถ เว้นได้ค่ะ เว้นไว้ได้3วัน5วัน7วันเขาก็อยู่ได้ค่ะ แล้วก็ต้น ว่านรวยไม่เลิกค่ะ ว่านรวยไม่เลิกก็ปลูกง่ายมาก สามารถเพาะชำได้ทั้ง หน่อของเขาแล้วก็ใบของเขาเนี่ยค่ะนำใบทั้งใบเนี่ยค่ะ ไปจิ้มในภาชนะปลูก วัสดุปลูกได้เลยค่ะ แล้วเขาก็จะแตกต้นมาใหม่ แล้วก็ออกดอกแบบอย่างเงี้ยค่ะ ออกดอกถือว่าโชคดีมากๆค่ะ เป็นไม้มงคลไม้เสี่ยงทายค่ะ สำหรับต้นรวยไม่เลิกนะคะ ออกดอกถือว่าช่วงนั้นเวลานั้นก็คือขาขึ้น ธุรกิจการค้าหรือว่าโชคลาภจะกำลังเจริญรุ่งเรืองค่ะ ปลูกแล้วรวยค่ะ แนะนำคนที่ ชอบปลูกต้นไม้แล้วก็ไม่มีเวลาดูแล แนะนำนี่เลยค่ะ อีกต้นหนึ่งแล้วก็ อีกต้นหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมนำเสนอค่ะ ต้นงาช้างค่ะ ต้นว่านงาช้างค่ะ คุณผู้ชม ปลูกง่ายมาก ใช้กิ่งก้านนี่ก็ได้ค่ะ ปลูกในน้ำก็ได้ค่ะคุณผู้ชม ใส่แจกันสวยๆแช่ในน้ำก็ได้ค่ะ สามารถปลูกในน้ำได้ แล้วก็ลงกระถางแบบนี้ได้ แล้วก็ลงดินโดยที่ไม่ใส่กระถางก็ได้ค่ะ ต้นงาช้างเขาจะออกดอกปีละครั้งค่ะคุณผู้ชม ปีละครั้งก็คือช่วงเดือน ธันวาแล้วก็ต้นเดือน ปีใหม่ค่ะ มกราค่ะ ดอกสวยมาก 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 ปลูกง่ายค่ะ ก็ไม่ได้ต้องการน้ำมาก สามารถทิ้งไว้ได้เวลาที่เราไม่อยู่บ้าน สำหรับที่มือใหม่หรือว่าคนชอบปลูกไม้มงคล แต่ไม่มีเวลาดูแลค่ะ อาภรณ์ชาแนลแนะนำค่ะ ต้นงาช้างอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นงาช้าง แล้วก็นี่เลยค่ะ ยอดฮิตค่ะ ลิ้นมังกรค่ะ ลิ้นมังกรค่ะ ลิ้นมังกรมีทั้งขอบทอง ใบสีเขียวเข้ม แล้วก็ ด่าง ลิ้นมังกรเขียวด่าง แบบนี้ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ปลูกง่ายค่ะ เขาก็ไม่ได้ต้องการน้ำมากเช่นกันค่ะ ถ้าให้น้ำมากเกินไปเขาจะเน่าแล้วก็เป็นเชื้อรา ก็คือสามารถทิ้งไว้ได้ 3 วัน 5 วัน 7 วัน เขาก็อยู่ได้โดยที่ไม่เหี่ยวเฉาค่ะ นี่คือลิ้นมังกรที่อาภรณ์จะแนะนำคุณผู้ชมสำหรับมือใหม่ที่อยากปลูกไม้มงคลเสริมโชคลาภ ลิ้นมังกรนี่เป็นความเชื่ออีกด้วยค่ะคุณผู้ชมว่าปลูกแล้วจะช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายออกจากอาคารบ้านเรือนของผู้ปลูกค่ะ แล้วอีกชื่อหนึ่งเรียกกันว่าหอกพระอินทร์หรือว่าดาบพระอินทร์ค่ะ เป็นอาวุธของพระอินทร์ค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะ ลักษณะใบของเขาก็คือจะ เรียวแหลมแล้วก็ยาวแบบนี้ค่ะ คือคล้ายๆดาบคล้ายๆหอกหรือว่าอาวุธของพระอินทร์นั่นแหละค่ะ เนี่ยค่ะ ลักษณะของเขาจะ เนี่ยค่ะ ลักษณะใบของเขา เขาถึงได้ชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าหอกพระอินทร์หรือว่าดาบพระอินทร์ค่ะ เป็นอาวุธของพระอินทร์นั่นแหละค่ะคุณผู้ชม เป็นความเชื่อค่ะ เป็นความเชื่อแล้วก็เรื่องเล่าต่อๆกันมาค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ ยังมีอีกค่ะคุณผู้ชมสำหรับมือใหม่หัดปลูกต้นไม้ก็นี่เลยค่ะ ต้น บันไดเศรษฐีค่ะคุณผู้ชม บันไดเศรษฐีหรือว่า ต้นตีนตะขาบค่ะคุณผู้ชม เขาก็อยู่ได้โดยที่ไม่ต้องรดน้ำทุกวันก็ได้ค่ะ อยู่ได้โดยที่ไม่ต้องรดน้ำทุกวันก็ได้ค่ะ บันไดเศรษฐีก็เป็นไม้มงคลเสริมโชคลาภเหมือนกันค่ะ แล้วก็เป็นมี คุณประโยชน์ก็คือสมุนไพรทางยาก็คือ ต้นบันไดเศรษฐีหรือว่าว่านตีนตะขาบเนี่ยค่ะ ใช้ใบค่ะ ใช้ใบแต่ระวังนะคะ เวลาตัดอย่าให้โดนยางค่ะ เขาจะเกิดอาการผื่นคันค่ะ ก็คือใช้ใบเนี่ยค่ะ เลาะเอาใบออก อย่าให้ยางติด แล้วก็เอาไปโขลกให้ละเอียด แล้วก็ไปโปะ ตรงที่ว่าโดนพิษแมลงสัตว์กัดต่อยค่ะ เพื่อช่วยถอนสารพิษออกมาค่ะ อันนี้เป็น มีสรรพคุณทางด้านยาสมุนไพรด้วยค่ะ แล้วก็ ฟิโลเรนดอนค่ะ ฟิโลเรนดอนด่าง แล้วข้างบนนั่นก็เป็นนกน้อยนำโชคค่ะ นกน้อยนำโชค อาภรณ์เพิ่งตัดแต่งกิ่งไปก็เลยยังไม่เห็น ดอกของเขาก็คือคล้ายๆมีความคล้ายนกน้อยอะค่ะ แล้วอีกต้นหนึ่งก็คือต้นนั้นค่ะ นกน้อยนำโชคด่างค่ะ ก็รอลุ้นอยู่ค่ะ ปีนี้เขายังไม่ออกดอกค่ะ ดอกของเขาจะเป็นสีแดงค่ะ เหมือนตัวนกน้อยเล็กๆอะค่ะ นี่แหละค่ะที่อมพร Channel แนะนำให้คุณผู้ชมได้ปลูกก็คือทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยค่ะ เป็นไม้มงคลเสริมโชคลาภที่ปลูกง่ายดูแลง่ายค่ะ แล้วอีกต้นหนึ่งก็เป็นอโกนิมาแสงเงินแสงทองค่ะ นี่ค่ะ อโกนิมาแสงเงินแสงทอง ดูแลง่ายเช่นกันค่ะ ดูแลง่ายก็คือ ถ้าผู้ปลูกแบบว่ามีธุระไม่มีเวลาดูแลสม่ำเสมอ ไม่เป็นไรค่ะ สามารถ ปลูกไว้หน้าบ้าน หน้าอาคารบ้านเรือนในออฟฟิศได้ อย่างต้นลิ้นมังกรเนี่ยค่ะ แนะนำให้ปลูกใส่กระถางสวยๆ ปลูกไว้ในห้องนอนได้ค่ะ เก็บไว้ในห้องนอนได้ก็คือลิ้นมังกรเนี่ยค่ะ เป็นไม้ฟอกอากาศชั้นดีค่ะ เยี่ยมมากๆค่ะ เป็นไม้ฟอกอากาศค่ะ ลิ้นมังกรค่ะ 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 ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็คือลิ้นมังกรแคะอีกอย่างหนึ่งค่ะคุณผู้ชม ที่อาภรณ์ Channel จะแนะนำก็คือนี่ค่ะ ลิ้นมังกรแคะ สามารถนำไปใส่กระถางสวยๆ ภาชนะที่แบบว่าสวยๆ แล้วก็นำไปประดับในห้องรับแขก ห้องนอน ในอาคารบ้านเรือนได้เลยค่ะ อันนี้อาภรณ์เพิ่งแยกมาจากกระถางเล็กๆค่ะ แยกมาใส่กระถางใหญ่ค่ะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะ ลิ้นมังกรแคะค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูภาพโดยรวมนะคะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือไม้มงคลเสริมโชคลาภที่อาภรณ์ Channel นำ มาไว้รวมกันไว้ตรงนี้เพื่อที่จะไม่ให้เขาโดนแดด เพราะว่าไม่อยากให้เขาโดนแดด เขาจะได้มีความสดชื่นแล้วก็สวยงาม เนี่ยค่ะ เพราะว่าแดดช่วงนี้เมษาพฤษภาแดดแรงมากๆค่ะ อันนี้ก็เป็นอโกนิมารวยรายวันค่ะคุณผู้ชม อโกนิมารวยรายวันสีก็จะสดใส สดใสสวยงามแบบนี้แหละค่ะ แล้วอีกต้นหนึ่งที่อยากนำเสนอก็คือเนี่ยค่ะ อโกนิมาเหมือนกันค่ะ ทรัพย์ประเสริฐหรือว่าทรัพย์มงคลค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ข้างล่างนั้นก็อโกนิมาแสงเงินแสงทองค่ะ ที่ชี้ให้ดูตรงนี้นะคะ อโกนิมาเหมือนกันค่ะ แสงเงินแสงทอง แล้วก็นี่ค่ะ เขียวหมื่นปี เขียวหมื่นปีไม่ค่อยเห็นค่ะ ไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยได้เห็น ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ ส่วนมากจะเห็นเนี่ยค่ะ ทรัพย์ประเสริฐกับ รวยรายวันค่ะ ที่เป็นที่นิยมปลูกกันแพร่หลายมากๆ ก็คือนี่เลยค่ะ อโกนิมารวยรายวันค่ะ คุณผู้ชม รวยรายวันค่ะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ อาภรณ์ Channel ค่ะ เนี่ยค่ะ ไม้มงคลเสริมโชคลาภ สำหรับมือใหม่ที่อยากปลูก แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาดูแล ทั้งหมดนี่ก็คือดูแลง่าย ดูแลง่าย สามารถที่ว่าทิ้งไว้ได้ 3 วัน 5 วัน 7 วันอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็อยู่ได้ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเหี่ยวเฉา นี่แหละค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะ ไม้มงคลเสริมโชคลาภของอาภรณ์ Channel ค่ะ คุณผู้ชม ให้ดูก่อนนะคะ ก่อนที่จะปิดท้ายคลิปค่ะ มีสิ่งดีๆมานำเสนอค่ะ จากอาภรณ์ Channel ค่ะ ไม่เก่งต้องขยันค่ะ ไม่เก่งต้องขยันคือ เป็นคำของคอยเตือนใจของอาภรณ์ Channel ค่ะ ใช้คำนี้ตลอดก็คือไม่เก่งต้องขยันค่ะคุณผู้ชม โอเคค่ะ ขอบพระคุณคุณผู้ชมมากๆนะคะ ที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ